รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ไปเยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีมากมายที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ฮาลาลให้กับประเทศมุสลิมค่ะ
การเข้าเยี่ยมชมกิจการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือสวหของนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครั้งนี้ ได้ติดตามถึงพัฒนาการด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลของประเทศไทย ซึ่งมีการสร้าง Big Data การพัฒนาระบบฮาลาลบล็อกเชนเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภค
อุตสาหกรรมฮาลาลไม่ใช่จำกัดเฉพาะอาหารเท่านั้น รวมไปถึงเครื่องสำอาง cosmetic รวมไปถึง service ด้วยอุตสาหกรรมการให้บริการการให้บริการด้วยนะครับผมเชื่อว่านี่จะเป็นโอกาสใหม่โอกาสใหญ่ของประเทศ ถ้าเราสร้างมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค เมื่อผู้บริโภค มีค่านิยมใหม่ในการบริโภคมันก็จะเกิดตลาดใหม่ ผมเชื่อว่าทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ย ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนากระบวนการผลิตให้เป็นที่ยอมรับ กับมาตรฐานใหม่ที่ค่านิยมใหม่ ในกลุ่มผู้บริโภค
ทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยนะครับก็ได้ความกรุณาจากทางกระทรวงอุตสาหกรรม เราเสนอโครงการเรื่องของฮาลาลบล็อกเชน ไปนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรก นะฮะ ที่เราจะทำเรื่องของการสร้างสาย ฮาลาลบล็อกเชนขึ้น นะผมก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราทำได้ สำเร็จเนี่ยนะครับ นะเรื่องของฮาลาลประเทศไทยมันจะกลายเป็นธงนำสำหรับเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลในโลก
ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สวหพัฒนางานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีฮาลาล เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมฮาลาลมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมพัฒนาแพลตฟอร์มไทย เพื่อสร้างความไว้วางใจต่อผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทย นอกจากนี้ยังช่วยให้ภาคอุตสาหกรรม ภาคผู้บริโภคและภาคธุรกิจ เกิดความเชื่อมั่นต่อผลิตภัณฑ์ฮาลาลของประเทศไทยด้วย